สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 30 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของมิตรภาพนะคะ การประคับประคองสถานการณ์ที่คับขัน มิตรภาพที่อาจจะมีการลดทอนกันไปนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้เครียดให้บาดหมางกันเกิดขึ้นนะคะบางรายเกี่ยวข้องกับการสูญเสียหรือเรื่องของการขัดแย้งทำให้ส่งผลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่คุณรอคอยอยู่นะคะ การทำงานนะคะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของผู้บังคับบัญชานะคะหรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะก็อาจจะสร้างความเครียดให้กับชาวพิจิกได้ง่ายนะคะหรือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ต้องประคับประคองให้ดีนะคะใครที่ทำธุรกิจการงานนะคะก็เป็นช่วงที่ต้องประนีประนอมถนอมน้ำใจกับคู่หุ้นส่วนเช่นกันนะคะ การเงินสัปดาห์นี้อาจจะติดลบได้ง่ายนะคะอาจจะมีเรื่องให้ล่าช้าติดขัดหรือเรื่องต้องใช้จ่ายไปก่อนนะคะเพราะว่าเป็นการลงทุนการที่ต้องลงทุนไปก่อนเพื่อรอผลกำไรกลับมาหรือว่ารอข่าวดีกลับมานะคะเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกกวนใจนะคะโรคประจำตัวหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพในบ้านนะคะอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายก็ให้ดูแลท่านให้ดีนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่เด่นเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องปัญหาส่วนตัวที่ต้องแก้ไขก่อนนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องของอีโก้หรือว่าเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะทำให้ปัญหาในชีวิตคู่นะคะบานปลายไปได้เป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้เหตุใช้ผลของแต่ละฝ่ายนะคะค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ภาพรวมเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวพิจิก ที่ต้องประคับประคองให้ดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะหนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ